สวัสดีครับ ผมกบน้อยเกษตรเจเนเรชั่นนะครับผม ก็สวัสดีพี่น้องทุกๆคนผมน้อยที่เขามารับชมคลิปของกบน้อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะน้องกบน้อยก็ ออกมาขับรถไถพี่น้องนะครับน้องนี่ มาขับรถไถ เพื่อจะมารับจ็อบรับงานให้นายจ้างนะครับเนาะมาไถสวนนะครับเนาะ เพื่อจะทำการปลูกผักนะครับ วันนี้ก็ รับจ็อบเก่าพี่น้องเนาะหลังจากกบน้อยรีดนมงัวรอบบ่ายแล้วครับผม ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาบ่าย 3:30พี่น้อง ตอนนี้สภาพอากาศนะครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮ้อนครับผม ฮ้อนมากๆเลยครับเนาะแต่ดีเนี่ยมีลมพัดนะครับเนาะ มื้อเช้านะครับวางบ่ายๆวางกบหน่อยรีดนมงัวเนาะเอารู้สึกว่าฮ้อนมากๆพี่น้องเนาะสภาพอากาศช่วงนี้ก็แบบ จะเริ่มแบบปั่นป่วนหน่อยนึงตอนเช้าก็จะหนาว ตอนเที่ยงๆฮ้อนนะครับเนาะตอนในบ่ายเนี่ยก็แดดฮ้อนแล้วก็มีลมพัดแห้งครับผมสภาพอากาศก็จะเป็นลักษณะจังซี่เด้อพี่น้องเนาะ จึงไหนก็พี่น้องเฮาทุกคนครับแรงงานไทยในอิสราเอลก็อย่าลืมนะพี่น้องก็รักษาสุขภาพนะผมเนาะดูแลตัวเองให้ดีๆครับเนาะก็เฮ็ดงานในเมื่อยก็พยายามกินน้ำไม่หลายนะครับเนาะเพื่อจะ รักษาสมดุลนะในร่างกายให้ดีนะครับเนาะ ก็พักผ่อนในเพียงพอเด้อพี่น้องนะครับเนาะก็อย่าหักโหมงานหลายนะครับเนาะก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับผมก็ช่วงนี้นะครับเนาะก็เห็นก็น้อยเห็นในกลุ่มทีซี ก็เสียใจกับ พี่น้องแรงงานไทยเฮาที่เพิ่นเสียชีวิตเนาะ จากการแบบ ไหลตายสิประมาณนี้ครับ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผมเหตุการณ์นี้ก็บ่มีไผอยากให้เกิดขึ้นเนาะครับเนาะ ก็เป็นไปแล้วก็ จักสิว่าจั่งใดพี่น้องนะครับเนาะ กบน้อยก็ อยากให้พี่น้องทุกคนดูแลตัวเองนะครับผมกบน้อยก็จะพยายามตัวเองด้วยคือกันนะครับเนาะ ก็ นี่ล่ะ เฮามาทำงานอยู่ต่างประเทศประเทศอิสราเอลนะครับเนาะ ก็ต้องเข้าใจนะครับว่า มันเป็นงานที่ เมื่อยหนักคือกันเนาะเป็นงานเกษตรนะครับเนาะอาจจะเฮ็ดกลางแดด กลางฝนกลางลมจังซี่นะครับบางหม้องเฮ็ดงานในคำพม่าครับร้อนอ้าวจังซี่ครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ร่างกายเฮาแบบอ่อนแอนำแน่กับ บวกกับพวกคนก็อาจมีโรคประจำตัวนำหน่อยนึงจังซี่ครับกับบวกกับแบบ พักผ่อนบ่เพียงพอกินเหล้าแน่ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็เฮ็ดให้ร่างกายเฮาแบบอ่อนแรงอ่อนล้าตอนไปนอนพักผ่อนจังซี่ก็ไหลตายไปเลยจังซี่นะครับเนาะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องเพิ่นเนาะที่เพิ่นเสียชีวิตแล้วก็จากไป กบน้อยนะครับเนาะก็ขอบคุณทุกคนนะครับเนาะที่แบบ เขามาดูคลิปของกบน้อยเกษตรเจเนเรชั่นนะครับมาคอมเมนต์มาพูดคุยต่างๆนะครับผม ก็ได้แบบทักมาสอบถามปรึกษากบน้อยนะครับผมก็ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะกบน้อยก็ยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษานะครับเนาะเกี่ยวกับการทำงานในอิสราเอลครับเรื่องราวต่างๆครับกบน้อยก็ยินดีให้คำแนะนำทุกคนนะครับเนาะ กบน้อยบอกก่อนเด้อพี่น้องกบน้อยก็แบบ บ่ได้เก่งแล้วก็มีความรู้อิหยังมากมายนะครับเนาะกบน้อยก็แบบอาศัย ประสบการณ์ส่วนตัวที่เคยทำงานมาเคยเห็นเรื่องราวทุกอย่างในอิสราเอลก็มาบอกสู่พี่น้องฟังนะครับผม กบน้อยบอกก่อนนะครับเนาะว่า กบน้อย บ่แม่นนายหน้าหางานนะครับเนาะว่าสิรู้ว่า หม้องนี้รับคนงานนะหม้องนี้ต้องการคนงานนะกบน้อยบ่ฮู้เด้อพี่น้องเนาะ ก็แบบหลายๆคนครับผมทักกบน้อยมาว่าหางานนี่แน่มีงานว่างบ่อยากไปเฮ็ดงานอยากไปเฮ็ดงานนำได้บ่จังซี่นะครับ กบน้อยก็จักสิตอบจังไดพี่น้องกบน้อยบ่ฮู้อีหลีนะครับเนาะกบน้อยแค่แบบให้คำแนะนำได้นะครับเรื่องเกี่ยวกับการทำงานเกี่ยวกับย้ายงานการเตรียมตัวจังซี่นะครับกบน้อยพอแนะนำได้นะครับประมาณนี้นะพี่น้องเนาะก็อยากให้ทุกคนเข้าใจตามกันนำครับผม โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะกบน้อยก็ มารับจ็อบรับงานนะครับผมเดี๋ยวกบน้อยจะให้ดูลักษณะหน้างานของกบน้อยครับเนาะ ว่ากบน้อยมาเฮ็ดอีหยังแหน่มื้อนี้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับในสวนนะครับเนาะ ที่กบน้อยจะมาเฮ็ดงานในตอนนี้นะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์เด้อพี่น้องครับเนาะ วันเสาร์นี่ธรรมดานี่ครับก็จะเป็นวันหยุดของคนยิวครับผม ของคนประเทศอิสราเอลนะครับเนาะ บางมองครับผมบางโมชาบางแคมนะครับเนาะคนไทยที่เฮ็ดงานเพิ่นก็ จะหยุดวันเสาร์นะครับเนาะ ส่วนใหญ่กันนะครับ หลายๆคนที่บ่ได้หยุดก็ต้องสู้กันต่อไปเด้อพี่น้องนะครับเนาะ เอาเฮ็ดงานเฮาก็ได้เงินนะครับเนาะ สู้กันต่อไปครับผม สำหรับกบน้อยแล้วนะครับเนาะบอกเลยว่างานฟาร์มนะครับผมงานฟาร์มงัวนะครับ บ่มีมื้อหยุดพี่น้องครับผมทำงานทุกๆมื้อเลยนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับเนาะกบน้อยก็ สิได้มา รับจ๊อบนอกฟาร์มงัวคือเก่านะครับเนาะ เพราะว่า ว่างๆครับผม นายจ้างก็มีงานให้เฮ็ดหลายพี่น้องนะครับเนาะ งานผมเนาะงานฟาร์มงัวที่ผมดูแลอยู่นี่ก็ นายจ้างก็มีกิจการสวนผักคือกันเนาะพี่น้องนะครับเนาะ กบน้อยก็เลยแบบได้รับหน้าที่ตรงนี้นะครับเนาะในการเป็น ไถดินไถสวนนะครับต่างๆหรือปลูกผักตัดผัก ก็มีเวลาว่างจะได้ไปรับจ๊อบ ซอยนายจ้างซอยคนไทยที่เป็นเฮ็ดงานในป่าผักคือกันนะครับผม นี่ครับเนาะมื้อนี้กบน้อยก็ได้มารับหน้าที่นะครับเนาะในการไถดิน ไถไร่พี่น้องนะครับ มาดูบรรยากาศกันเลยพี่น้องนะครับเนาะ โอ้แดดพี่น้องเนาะแดดหลายส่งให้บายนี่นะครับ ตรงนี้นะครับเนาะกบน้อยได้มาเฮ็ดงานเมื่อวานนี่ครับตอนค่ำๆนะผม ก็หลังจากที่ว่างจากฟาร์มงัวกันนะครับเนาะ ก็จะไถนะครับ ไถได้ ครึ่งนึงแล้วครับพี่น้องครับเนาะ นี่นะครับ การไถในตรงนี้นะพี่น้องนะครับให้พี่น้องสังเกตนะครับว่า ธรรมดานี่นะครับ มันจะเป็น คลองเนาะ เป็นคลองเป็นร่องนะครับเป็นร่องแบบนี้ครับร่องเก่าๆมันครับผม กบน้อยสิไถตัดเฉียงร่องนะครับ ตัดเฉียงนะครับเนาะ ธรรมดาการไถก็สิไถตรงไปผลพี่น้องไถตรงไปผลเนาะเผื่อเป็นคลองเป็นร่องมันต่อไปนะครับแต่สำหรับ มื้อนี้ครับนายจ้างบอกให้ไถตัดเฉียงนะครับเนาะ ตัดเฉียงพาร่องมันครับ เพื่อจะที่ได้ลบร่องเก่ามันออกนะครับเนาะเพื่อจะให้เป็นพื้นระดับเดียวกันนะครับเป็นแผ่นดินเดียวกันไปนะครับ นี่ครับผมเพิ่นว่าสิเฮ็ดร่องใหม่พี่น้องเนาะ สิเฮ็ดร่องใหม่นะครับ จะได้แบบปรับร่องใหม่เพื่อจะ เอาขี้งัวครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อนแล้วนะครับเนาะ กบน้อยก็จะได้แบบไปตักขี้งัวในคอกครับผมมายายทั่วไปเลยครับผม ยายทั่วแปลงผักนะครับเนาะก็จะได้ปั้นให้มันเข้ากันเพื่อจะให้ดินมันดีขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับ มื้อนี้ก็ บ่ได้ไถเขาเลิกนะครับเนาะ ก็บ่ได้ไถเขาเลิกพี่น้องเนาะไถพอมันดินมันแตกให้หญ้ามันตายจังซี่เนาะ ครับผมนี่ ต้องไถช่วงตอนนี้พี่น้อง ช่วงสิเบิดฝนเบิดหนาวนี่ครับสิเข้าหน้าแล้งนะครับ นะครับคันบ่ไถช่วงนี้ ก็ลำบากนะครับเนาะเพราะว่าดินมันจะแน่นดินมันจะแห้งนะครับเนาะ เพราะว่าดูลักษณะดินเลยพี่น้องนี่ครับดิน มันจะเป็นก้อน ก้อนแบบนี้พี่น้องเนาะดินประเทศเขาเจ้านะครับเนาะ บ่แม่นทะเลทรายคือแถวภาคใต้นะครับ ดินแบบนี้พี่น้องเนี่ยเห็นว่ามันแข็งๆสีนะครับเนาะนี่ แบบตอนฝนตกมาครับผมตอนถึงน้ำนี่โอ้โหพี่น้องเอ้ย เละตุ้มเป๊ะพี่น้องครับ มันดินไฮดินโพนบ้านเฮาครับผมเนี่ย ดินเขาก็ถือว่าดีได้พี่น้อง ดินเขาก็ ถือว่าดีอยู่เนาะ เขาก็มีปุ๋ยมี เครื่องแบบเกษตร ต่างๆเนี่ยแหละครับผมพวก เขาคิดค้นตัวยาอะไรประมาณนี้เขาก็ทันสมัยเนาะประเทศอิสราเอลนะครับ นี่แหละพี่น้องครับหน้างานของผมนะครับ นี่ก็เป็น รถประจำตำแหน่งครับผมเนาะ ไปไสไปกันนะผมทำงานไหนงานนั้นครับผมเนี่ย อีสมน้อยครับผม อีสมน้อยนะครับ เครื่องมือหากินผมแหละพี่น้องเอ้ยเนี่ย นี่ก็เป็นไถครับ ไถตัวนี้ใส่พานน้อยครับเนาะ พานไถตัวนี้ครับเนาะ กบน้อยก็เอาไว้ถาแบบ ไถในคอกงัวครับผมไถขี้งัวนะครับนี่ มื้อนี้ก็จะมาไถ แปลงดินนะครับเนาะขุดดินขึ้นไปโอเคครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวกบน้อยก็จะได้ไปขับรถไถแล้วครับ จะได้ไถนาให้มันแล้วนะครับ ก็งานหลายพี่น้องครับเนาะ ช่วงนี้เป็นหนาร้อนครับผมบอกเลยว่า หนานี่แหละช่วงนี้แหละครับผม กบน้อยสิมีงานแบบหลายเลยพี่น้องนะครับหลายดีนะครับ งานรับจ๊อบเนี่ยครับผม แบบ งานหลายจนผมเสียยังก่อนเลยแหละครับผมแบบรีถึงว่าแล้วก็ต้องแล่นตามงานจ๊อบงานต่างๆในสวนเนี่ยหลายนะครับ เพราะว่าหน้าร้อนนี่นายจ้างก็ต้องแบบเร่งปลูกผักนะครับเนาะ เร่งปลูกผักเพราะว่าหน้าร้อนนี่ทั้งลูกค้าป้าผักเขาเนี่ยก็จะ ต้องการผักที่หลายขึ้นกว่าเก่าหลายเท่านะครับเนาะ ในหน้าฝนหน้าหนาวนี่ ทั้งปลาผักเขาเจ้าแบบว่าบ่ค่อยกินกันมาได้นะครับเนาะงานจะบ่ค่อยหลายเนาะครับ ช่วงหน้าหนาวหน้าฝนแต่ช่วงหน้าร้อนนี่พี่น้องเอ้ย นะครับบ่ว่าผู้ใดนะครับเนาะ บ่ว่าที่ใดนะครับหน้าร้อนงานหลายเบิดซุหม้องนะครับ นี่แหละครับผม กบน้อยก็ ดีพี่น้องเนาะ ดีก็มีงานในเฮ็ดนะครับเนาะ เฮาเฮ็ดงานเฮาขยันเฮาก็ได้เงินพี่น้อง นะครับ น้ำโขง ไหล หลังเบิ่งสองฝั่งเป็นแดนเขตขัน ฟังอายเว้าฮักสาวเวียงจันทน์ไอเอ่ยจังนั้นรักมันจริงจังน้องยังคอยหวังอายกลับเวียงทอง อายอย่าลืมสาวเล่าเวียงจันทน์แม่น้ำโขงกว้างกันบ่สำคัญจักละน้อยคนสวยน้องนี่เอ่ยคนงามน้องนี่เอ่ย ย่านหลง คำชายจะหลอกลวงให้สาวลาวอกตรอมดอกไม้บ้านป่าอายคว้ามาดอมหมดสิ้นกลิ่นหอมจะพาแนมนายเพื่อพ่อหนุ่มไทยหักน้องบ่จริง อายอย่าลืมสาวเล่าเวียงจันทน์แม่น้ำโขงกว้าง
กันก็สำคัญจักกะหน่อย คนสวยน้องนี่เอ่ยคนงามน้องนี่เอ่ย น้ำโขง ไหลเอื่อยไหลลงไปเรื่อยบอกกลับคืนหวนน้องยังนึกหวั่นใจอ้ายเรรวนว่าดอกลำดวนจะหวนคืนมาอย่าไกลลับลา
ตอนนี้นะครับเนาะ ผมก็ไถหน้าไถให้ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ เสร็จแล้วนะครับผม นี่นะครับ ไถแล้วแปลงหนึ่งแล้วครับ และอีกหลายแปลงพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นร้อยไร่ครับผม ที่ก็หน่อยต้องไถนะครับ โอ้โหนะครับเนาะ แปลงแบบใหญ่ครับผม แปลงนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก40 ไร่ได้มั้งครับเนาะ แบบใหญ่ครับผม ก็ เรียบร้อยครับผม ตรงนั้นก็เป็นปลาสลิมนะพี่น้องเนาะ อีไก่นี่นะครับ ต้นบักสติมนะครับ หรือว่าต้นน้ำมันนะครับผมน้ำมันพืชที่ผมหน่อยเคยทายให้เบิ่งครับผม นี่ก็เป็นบริเวณ รอบๆแปลงผักที่ผมเห็นงานนะครับผมเนาะ ที่ผมไถนาของหันนะ วันนี้กบหน่อยก็มาถ่ายบรรยากาศการทำงานให้พี่น้องในเบื้องน้ำกันครับผม เป็นวิถีชีวิตเนาะ วิถีชีวิตการทำงานของแรงงานไทยในประเทศอิสราเอลครับผม ผมก็ทำงานในฟาร์มวัวเด้อพี่น้อง มีเวลาว่างก็มาหารับจ๊อบรับงานครับผม ได้นิดๆหน่อยๆนะครับเนาะเติมกันไปนะครับ โอเคครับพี่น้องเอ้ยเนาะ มาข่าวคมกันพี่น้องแดด <laughs> ข่าวคมครับเนาะ ตอนนี้ก็เข็นงานเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวกบน้อยสิเข้าบ้านนะครับก็จะไปรีดน้ำงัวต่อนะครับเนาะพี่น้องครับเนาะ ตอนนี้กบน้อยก็มาลบผม อยู่ในป่าสติมครับผม ไปที่ไม่ใกล้กันนี่แหละนะครับเนาะ ฝนรถกบน้อยจอดหันนะครับ นี่ครับใกล้ๆกันนะครับเนาะ เมื่อย โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับผมเนาะที่เข้ามารับชมคลิปของกบน้อยเกษตรเจเนเรชั่นนะครับเนาะจังใดก็เข้าไปกดติดตามให้กบน้อยด้วยครับเนาะกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเนาะเพื่อจะบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของกบน้อยครับเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ